ป้ากุ้งสวนปิ่นฤทัยสวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากุ้งก็พามาอยู่ที่ไร่เหมือนเดิมนะคะ ไร่ทุเรียนนะคะ กับภารกิจสำหรับการใส่ปุ๋ยสะสมอาหารนะคะ ให้กับทุเรียนนะคะ รอบที่สามพอดีค่ะ กับภารกิจนี้นะคะ ปุ๋ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ปูสูตรเสมอนะคะ สิบหก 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 กับปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ ผสมอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง เช่นเคยค่ะหลังจากที่ให้ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้น้ำตามเลยนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยละลายนะคะ ช่วงนี้ฝนก็หยุดเรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับการใส่ปุ๋ยสะสมอาหารรอบนี้เป็นรอบที่สามนะคะ ก็จะเป็นรอบสุดท้ายของการให้ปุ๋ยสะสมอาหารนะคะ ครบสามครั้งพอดีสำหรับที่ไร่ของป้ากุ้งนะคะ ปิ่นฤทัยค่ะไร่ปิ่นฤทัยแก่งกระจานนะคะ มาดูความสมบูรณ์เลยนะคะ ของของใบนะคะ ของใบของยอด สำหรับที่ไร่ป้ากุ้งนะคะ จะไม่ใช้สาร เอ่อ จะไม่ใช้ จะไม่ใช้ราดสารนะคะ จะใช้ให้มันออกลูกออกผลตามธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้ก็จะให้น้ำก่อนนะคะ สำหรับหลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จก็จะให้น้ำก่อน ยังไม่ปล่อยให้แห้ง ยังไม่ปล่อยให้อดน้ำนะคะ ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยละลายดีก่อนนะคะ สำหรับการใส่ปุ๋ยในรอบนี้รอบที่สามนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อัตราส่วนก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ เอ่อ ในการผสมปุ๋ยก็สิบห้าสูตรเสมอสอง แล้วก็สูตรแปดยี่สิบสี่อีกหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ใส่ตามต้นก็ตามรอบๆทรงพุ่มของต้นนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ต่อต้นนะคะ เพราะว่าเป็นรอบที่สามแล้วก็ไม่ได้ใส่เยอะเหมือนช่วงแล้วรอบที่หนึ่งรอบที่สองนะคะ เพราะว่ารอบที่สามก็ปุ๋ยเก่ายังกินไม่หมดเลยค่ะ <laughs> รอบนี้ก็เลยใส่น้อยลงนะคะ สำหรับที่ไร่นะคะ ดูใบมัน ความสมบูรณ์ของใบนะคะ เพื่อให้เขาได้สะสมอาหารได้เต็มที่นะคะ เพื่อเขาจะได้เลี้ยงลูกได้ ลูกสวยงามอุดมสมบูรณ์นะคะ สำหรับปุ๋ยสูตรที่ตัวกลางและตัวตัวกลางและตัวหลังสูงนี้ค่ะ เพื่อให้ ทุเรียนมีรสชาติเพิ่มความหวานนะคะ แล้วก็ขยายลูกขยายผลนะคะ ดูความใบ สวยงามค่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวให้ปุ๋ยละลายหมด เดี๋ยวป้ากุ้งก็จะถึงจะงดการให้น้ำให้อดน้ำนะคะ ช่วงนี้ยังให้ น้ำอยู่ค่ะ ก็ป้ากุ้งก็พามาดูการใส่ปุ๋ยของที่ไร่ป้ากุ้ง แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ